ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม ROV วันนี้เราก็จะมา เล่นแบบไม่โปรเพราะมันโปรไม่ได้นะครับ โอเค
เอาได้ได้
วันนี้ก็เมื่อวานก็จะลงแค่ไม่กี่คลิปเองนะครับเมื่อวานก็จะลงไม่กี่คลิปมันใช่
ก็จะมีแบบ
<coughs> นั่นจับคู่เลย
ที่นี่ก็
มันก็เละนิดนึงนะเพราะเน็ตมันช้าช้าช้าที่สุด โบนัสชนะและคืออะไร ช้า
แซลมอนอยู่
ไม่กด
อะไรนะปลาแซลมอน
จนกว่าฝันตัวเองจะกดครบทุกคน
ราคาหมู
อ้าวเผลอกดทั้งนั้น <laughs> ช่างมันเถอะ
เอามาเล่นดิ
โอ้โหเหลือตั้งสองคนที่ยังไม่กด มันกะจะให้ถึงหนึ่งกันไง เริ่มรำคาญแล้วเริ่มรำคาญแล้ว
อืม
สามสองหนึ่ง
จะ อะไร จะทำนี่เหรอ
น่ะ ว่าละกวน กวนสวดสวดนะ มันกวนสวดสวด
ทำยังไง
อ่ะเข้าร่วม
เกลียดนะ
<coughs> ให้ครบทุกคนเลยนะ ถ้ายี่สิบ ยี่สิบไม่มา สิบไม่มา
ไม่รู้ว่า
น้ำผมขอ
เร็วว่า
กาจะบอกว่าขอตัด แต่ก็ตัดไม่ทันแล้วล่ะ
หรืออะไรล่ะ แต่สิ่งที่จริงได้
ค้างค้างมันค้างนะคุณผู้ชม อ๋อตัวนี้แล้วเหรอ ตัวไม่โปรดตัวโปรดไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวโปรดเป็นตัว ก็จะเอาตัวโปรดเข้าใจไหม
พอมันรวดเร็ว
ตัวโปรดนี่ไงตัวโปรด นี่ตัวโปรด
เย้ ได้ห้าสิบเลย
นี่เป็นไง
อันนี้มันไม่ได้เพิ่มนะได้ห้าสิบ
<coughs> เป็นไงตัวโปรด
ห้าสิบเอง
ตัวโปรดไอ้อันข้างบนนะเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ my god
อ่า ตัวโปรดที่จริงอันนี้ แต่อันนี้มันให้ทดลองใช้ก็ทดลอง กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ มาเลย ฝั่งนู้นกดครบทุกคนยัง <coughs> ครบหมดละ <coughs> มาตัวโปรด วี เอส ตัวโปรดจะเกิดอะไรขึ้น อยากเห็นเหลือเกิน ฮ่าฮ่าฮ่า เอ็ดข้าแน่ ตามจริงไอตัวล่างของปั่นจะตูล่างสุดเลยก็ตัวโปรดแต่รองอันดับสอง <laughs> เมื่อไหร่จะมาเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหม เป็นชั่วโมงแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ ฝั่งเราที่ช้าสุดน่าจะเป็นในบนสุดเนี่ย ฝั่งมันที่ช้าสุดน่าจะเป็นใน โอ้โห หนึ่ง สิง สิงโคตรโคตร ผมว่ามันใช้สามตีแน่นอน
กี้อาปากอาปาก
ไม่
ทีเลย จิ้มรวย
ไม่
ขวดกี่นะเนี่ย
ก็รู้แล้ว
อันนี้ก็ขวดสีแดงอีกอันหนึ่งของกี้
ตามไป เออนี่กู กู
อันนั้นของกี้นี่ของเขา
<coughs> ของกูเหมือนกัน นี่ก็
ฝากี้เท่ดีนะ
เดินมาละ นี่นี่แล้วก็นี่โอ้โอ้ การผมจะสอนไปสกินวิธีฆ่ามันตายง่ายๆ
พี่กี้เป็นตัวไหนอ่ะ พี่เป็นตัวไหนอ่ะ
ก็คือ อย่างแรกคือกด skill ที่สองแล้วก็อันแรกแล้วก็อันที่สาม มันก็แค่นั้นเนี่ย ฆ่าง่ายนะ เออคือว่าใครฆ่าเรา มองไม่เห็น
ยังไม่ถ่ายจริงเขายังไม่ได้
มองไม่ทันด้วย ก็อาจจะมีเสียงแทรกนิดน้อยไม่น้อยหรอกเยอะเลยนะคะ
จริงๆแล้วอ่ะเขาเขาเริ่มไม่สูงสูงกัน
ลงไป
เออเริ่มใส่แบบแม่น่ารัก
วิ่งกระดิ่งแมวอ่ะวิ่งกระดิ่งแมวอ่ะนี่ นี่นี่นี่ มันมีตัวแอบอยู่ในพุ่มไม้
ยังไม่ถ่าย
นี่นี่ สนับสนุนเราตัวสนับสนุนตลอดเลย ไม่ตายนั่น ตายตลอดมันโละตายตลอด ตลอดจบเลยครับคุณผู้ชม เอานะ อะไร ห้านาที ห้านาทีรวมกลุ่มโจรตีซะเลย ไอตัวนี้ไอตัวนี้ บางอาจบางอาจเหรอบางอาจนี่ ตัวนี้ตัวที่เกลียดที่สุดในโลกใบนี้ มานี่แอบอยู่ในพุ่มไม้รู้นี่นี่ ไปไหนมานี่เลย ไม่ไม่ นี่นี่ไปไหนไปไหน มานี่มานี่ มา สนับสนุนเราตลอด ไม่เข้าใจ ทำไมต้องเป็นตัวสนับสนุน นะรอไปสิบสี่วิระหว่างนี้ก็เล่นมุกฮาๆกันต่อ เมื่อคืนผมนั่งนอนไม่หลับ ซื้อนี่มา
รู้ไหม
เผือกกวน นอนไม่หลับเพราะว่าเผือกแม่งกวนจบ หาไหม ตรงไหน คุณผู้ชมบอกว่าหาตรงไหน <coughs> มาดิเว้ยคิดว่ากลัวไม่มี ไม่มีนี่ไม่มีนี่
กี่เราไปกล่องน้ำให้ว่ะ
ไม่ต้องเลย คือมา
พี่ไปกล่องน้ำดิ
ไม่ โอ้แพ้แล้ว
ทิ้งแป้งหมูว่าลูก
ไม่
ไม่
แก้มไปแล้วลูก
ไปชุบชีวิต ไปชุบชีวิตก่อน ไปชุบชีวิต
บังไฟเหรอ
ชุบชีวิต อ่าชุบไม่ได้เป็นกรรมนะกู กรรมของเวรนั่นแหละกู เอาละไงงานงอก งอกของแท้เลย อ่ะนี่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  สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ที่ทำงาน อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ผวนเอาเองแล้ว